ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน
เท่าไร
ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน
กี่บาท
ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน
เท่าไรล่ะ
มันก็ไม่แพงหรอกครับ
กี่บาทล่ะ
มันไม่แพง
มันเท่าไหร่ล่ะ ตอนนี้ก็ตูดซะนี่
เกรงใจพ่อเขาสิหมอวินัยเอ้ยกระเป๋าพ่อเขาจะไปเจาะจงเอาเท่านั้นเท่านี้ได้ไงน่าเกลียดตายเลย
อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอแล้วทำยังไงล่ะ
แล้วแต่พ่อเขาจะช่วยแล้วแต่พ่อเขาจะให้
อ๋อเมื่อกี้ให้มาเท่าไหร่เนี่ย
ให้มา100
โอ้ให้มา100นี่ช่วยมาแล้วนะบอกเมื่อกี้ว่าแล้วแต่จะช่วยนะ
แล้วแต่จะช่วย
พอช่วยมาแล้ว100
แต่ว่ามันมี step การไปตามอยู่นิดนึง
เอา คุณย่าได้ยินเรื่องเดือดร้อนไม่ได้มาตลอด
ย่ามาก็ดีแล้วจะได้บอกย่าทีเดียวเลย
บอกไปเลยบอกไป
ว่าค่ารถไปตามหมอเนี่ยเป็น step step นะย่านะ
เอามันเท่าไหร่เท่าเป็น step ยังไง
เมื่อกี้พ่อให้มา100
100ไปยังไง
เดินไปตามเอา
โอ้ย100เลยเดินไปตามเนี่ยคุณย่าควักแล้วควักแล้ว
เดิน
ควักแล้วเขาก็ดึงออกมา และ
ควักอะไรดูดีๆด้วย
พอมีเรื่องที่ไรหลบทุกทีเลยฮะ คุณย่าเดี๋ยวคุณย่า มันเปลี่ยนสีแล้วเหรอ ฮะ บอกแล้วว่าอย่าไปไหนไกลเปลี่ยนสีเลยไหมแล้ว
เอ๊ะทำไมสีมันตกไวจังอะย่าฮะ ไปโดนอะไรมาสีแดงหายไปสีเขียวไปแล้วเนี่ย
ไปทำ
โอ้ ออกไปแลกมาเรียบร้อย
อ๋อ ไปข้างนอกมาคราวนี้บอกมาอย่าให้คุณย่าออกไปข้างนอกสีจะตก
เดี๋ยวถ้าไปทีกลับมาเนี่ยเหรียญเต็มกระเป๋าเลยคุณดูนะ
ยังไงรถอะไร
200นี่จักรยาน
300
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คุณย่าบอก400
มอเตอร์ไซค์รับจ้างขาไปแล้วก็ขากลับสองขา
คุณย่าเพิ่มให้อีกบอก 500โอ้โห
กระบะเก่า
สัก600
กระบะใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
เหลือ640 เท่านั้นแหละ
ย่า ก็ฉันเนี่ยแกไม่ขัดนะ
ไม่ต้องกลัว
น้ำใจแกดี ชะมัด อ๋อ ทันที
อยากจะเห็นหน้าลูกหน้าหลานเร็วๆเสีย
กระเป๋าอย่าให้ออกไปเชียว
หายไปอีกแล้ว
ไปนั่งพักนั่งพัก
อ๋อ
เท่าไรเราก็ต้องไปตาม
อย่างนั้น
ได้ค่ารถเป็นที่เรียบร้อย
อือหือ
กำลังจะสตาร์ทรถไปตามหมอทีเดียวเชียว
แล้วมันเป็นยังไงเราสตาร์ทไม่ได้
หันมาเห็นหน้าหน้าเปาหน้าเปิด ตามหมอลำบากแล้วหมอวินัยเอ้ย
มันจะลำบากยังไงสตาร์ทได้ก็ไปเลยรอคุณย่าอยู่เสีย จ้า คุณย่ามาที่ไรได้ทุกที
บอก
แต่ก็แล้วแต่คุณย่าไม่เป็นไร จ้าคุณย่าแล้วเขาก็ควักแล้วคุณย่าก็ควักอีกแล้ว
ยังไม่ทันขออะไรเลยย่าควักอีกแล้ว
ก็ไม่ได้ขอคุณย่าบอกว่า500พอไหมว่าอย่างนั้น อ๋อขอบคุณครับคุณย่า
เดี๋ยว
แสดงว่าเมื่อกี้คุณย่าควักผิดนะเสีย
ดูดีๆเอาหน้าก่อนควักนี่ดูคุณย่าด้วยนะหมอวินัย
จ้า จ้าคุณย่าอย่าไปไหนไกลนะ ห่วงนะเนี่ยห่วงคุณย่าคุณย่าอย่าไปข้างนอกมันร้อน
หมอวินัย
ฮะ
เขายังเขาหน้ายายย่าเดินมาดูด้วยว่าควักอะไร
นั่นน่ะสิ
กลัวจะควักมีดมาแทงหมอสิ
ไอเราก็ลุ้นเต็มที่เลยคุณย่าอย่าไปนั่งไกลนะคุณย่านะ
จะบอกให้ย่านิดเข้าใจนิดนึง
บอกว่า
ไม่ได้ขอ โรงพยาบาลอะไร อนามัยมันมีหรือสมัยนั้นมีมั้ยหมดแพงไหม ฮะ
อ๋อ
คุยกับพ่อไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วเนี่ย
คุณพ่อคิดมากเนี่ย
พ่อบอกว่าข้อที่อนามัยหมด450 บาท
โอ้ย
เท่านั้นเองไม่แพง
ไม่แพงอะเสีย
แต่ว่าวันเราวันนี้เราจะไปรับหมออนามัยมาทำคลอดมันจะไม่เข้ากับบรรยากาศเราสิ
ทำไมล่ะ
ใบสีสวยสดงดงาม5 ชั้น
อ่าฮะ
ดนตรีศรีราชามานั่งทำขวัญ
มีปีพาดเลย
เทวาประธานมาตีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโบราณสมัยเก่าๆ
ครับ
ไอเราจะรับหมออนามัยก็ดีโรงพยาบาลก็ดีเดินขาวขาวก็ทำคลอดในงานไม่เข้ากันแน่
ไม่เข้าไม่ balance เอาไปสี
ถึงจะ450ไม่แพงแต่ว่าวันนี้ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะ
คนไหนอ่ะ อ๋อจะต้องหมอชาวบ้าน หมอตำแย
ล่ะ
หมอตำแย
นี่จะไปรับหมอตั้มแย
ตำแยอย่างเดียววันนี้
โอ้จะได้เข้ากับปีพาดรัตพลเข้ากับใบสี
ต้องเข้ากับใบสีตะโพนด้วย
แพงไหมล่ะ
อนามัยเท่าไหร่นะ450อนามัยทันที ไปตามหมอฝีมือดี หมอตำแย พอจบครบสาม
ไม่รู้อะเดี๋ยวผมยังนึกภาพไม่ออกเลยคุณวิษณุ
ลักษณะหมอตำแยนี่ต้องเก่าๆแก่ๆ
ยังไงลองบอกมาสิแล้ว
อายุสัก70-80 ปีขึ้น
โน่นเชียว
ยิ่งแก่ยิ่งขลังอีกมือหนึ่งถือไม้เท้าอีกมือหนึ่งถือตะกร้าหมากเวลาพูดก็พูดเสียงสั่นๆเคลือๆเดินก็เดินหลังค่อมๆเสียงอ่อยๆหน้าย่นๆพอจะทำได้ไหม
อย่างนั้นเชียว โอ้ไอที่พูดมาที่ผมทำไม่ได้มันหลายอย่างจัดเลยอะเนี่ย
เอางี้ถ้า
ใครมารอเรียกยายอยู่หน้าบ้านแต่เราก็เปิด ส่วนตัวนะ
ส่วนตัว วันนี้ก็เอาไปเท่านั้นแหละส่วนตัว
หลวมกันเถอะพอคุณ
เอางี้เอาให้แก่กันนี้สัก10 ปี
จะลองดู
สงสารแม่จะได้คลอดกันไวๆตายเอ้ย
ลูกพอดีอะเจ๊
โชคดีของฉันแท้ๆนี่ฉันเองใจฉันเอง
เดี๋ยว ไอ้ฉันเองมันอะไรกันแล้ว
วิษณุสิงหนาถจากคุณยาย
ไอ้ยายนึกก็คิดว่าใคร
ฉันเองจ้า
พอวิษณุหรอกเหรอ
จ้า
ไอ้ที่ร้องสามแหลสามไม้มีลุงสุริยามีพอแสงเดือนแสงสว่างไอ้โฟยเอ็กใช่ไหมครับ
อยู่ค่ายเฟสชุดใหม่ล่าสุดครับ
ยายนะดูทุกวันเลย
ดูที่ไหน
ยายเปิดดูหลานเปิดดูทุบดูแทบอะไรให้ดูไม่รู้
อ๋อ YouTube ป่ะสิ
นั่นนะแช่นี่เพลงนี้เขากำลังดังเลย
อ๋อเพลง อะไร
กำลังดังเลยเชียว
รำคาญเหลือเกิน
เดี๋ยวคลอดแล้วคุณยาย
เขาบอกญาติด้วยเดี๋ยวคลอดแล้ว
แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยกำลังจะทำน้ำมนต์กำลังจะไปเอาคุณยายเดี๋ยว
นี่
อะไรล่ะ
แม่แสงเดือนเขาปวดท้องอยู่กลางบ้านนี่ก็เลยฉันมารับยายไปทำคลอดให้หน่อย
โอ้ไปทำคลอดที่บ้านแม่แสงเดือน
ว่างไหมเล่า
พอดีว่างพอดีเลย
ว่างอย่ารอช้านี่ย่าอยากจะเห็นหน้าหลานและพ่ออยากจะเห็นหน้าลูกไวๆแล้วล่ะ
เอาเตรียมของแป๊บเดียวเท่านั้น
ช่วยไปทำคลอดให้หน่อยคุณยาย
ไปคนนู้นหลับไอ้คนนี้หลับมา
อุ้ยฝีมือดีสิท่า
วันแล้วไม่ค่อยจะวางลง
เขารับไปทำคลอดมางั้นเถอะ
ไม่ได้ทำคลอดหรอก
รับไปไหน
ไปเล่นไพ่ดำนี่แหละทุกวันเลย
อย่าบอกว่าไปเล่น
จะไม่ผ่านก็5 บาท
วันนี้ไม่ต้องกลัว
บาทบอกคงไหนมาถ้าสองคนหลานยายรีบใครคลาเอาไปกันเถิดนารีบไป นานๆจะได้นั่งรถเก๋งไปแดง เด้อใจเย็นๆนะใจเย็นๆโอ
เอ่ ยรันจวนใจ แท้ บจะทนไม่ไหว
หายใจลึกๆหายใจลึกๆทนเอา
เสียง จ๋า
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เอ่ยมันเจ็บหน่วงทวงเหนียว เอ่ยเสียวท้องน้อยหน้า แม่มอย
โอ้
คิ้วขมวด
ทำใจดีๆลูกทำใจดีๆเข้าไว้ นี่คงจะปวดนะยาก่อนก็แล้วกัน
ประคอง หลานไว้ ยายช่วยที
ยายช่วยเต็มที่วันนี้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
ช่วยฉันให้ปลอดภัยทั้งมีทั้งแม่ทั้งลูกนะจ๊ะยายจ๋า
เดี๋ยว เสร็จสับ นะ ทารกก็กลับหัวลงนะ ว่าจึงโครดง่ายดังใจประสงค์ ทันที
หายใจเข้าลึกๆใช่ไหมจ๊ะยายจ๋า
เต่ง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 เฮ้
ฉันจะแบ่งแล้วนะยาย <laughs>
เต่งเต่ง เต่งเต่งเต่งลูกเต่งเต่ง เต่งเต่งเฮ้ เฮ้ เฮ้ ออกมาที่หัวสองคนเลยแม่คน
ไหนจะยายขอดูหน้าลูกฉันหน่อยจ้ะ
เป็น
รอดออกแล้วเป็นผู้ชายงามโสภาคุณ
สุขลมแม่ทองนะกัดฟัน
นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่
เอ
เอ๋ย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟัง กล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองปากรองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล
เอ
หลับเสี
นอนไปแล้วก็ดีกับพ่อกับแม
ย ดวง่หทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่ นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่ เคยทำมา
เอ
ขอ ให้ บุญช่วยรักษา วอนว่า บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเขตภัยเพศมังพอง ขอเทพเจ้า จงคุ้มครอง
หลับ
คืนวัน พ่อฉันอาทรกลัวลูกลำบากห่วงยากยามกินยามนอนเฝ้าห่วงหา ทรพร่ำสอนลูกทุกเวลา ปรารถนา ยึดมั่น พ่อฉันผู้มีเมตตา ส่งเงินให้ลูกบางครั้งไม่ตรงเวลา พ่อชี้ทางนำพา วิชาลูกเป็นคนดี วิชาบางตอนตำราสอนไม่มี ทำเองได้ เองนั่นคือวิชาความดี หาซื้อ ที่ไหนไม่มี คนดีต้องเพียรไปหา
เ
ท่านเป็นคนดีนี่คือพ่อฉัน พ่อทั่วทั้งโลกกัน